ทักทายทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน เพื่อนๆสมาชิกที่น่ารักทุกท่านนะครับเอ่อซินแสหมิงขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าเอ่อ สมาชิก วี ไอ พี นะครับการสมัครสมาชิก วี ไอ พี ต่างๆของเอ่อ YouTube ช่องซินแสหมิงเนี่ยจะเอ่อสิ้นสุดในเดือนมกราคมนี้นะครับแล้วก็จะขอยกเลิกไปก่อนเพราะว่าซินแสหมิงเองนั้นต้องเดินทางบ่อยมากนะครับไปดูฮวงจุ้ย ไปบรรยายฮวงจุ้ยยังต่างจังหวัดแล้วก็บางทีเนี่ย เราอัดคลิปหรืออะไรต่างๆเนี่ยกลัวว่านะครับมันจะเอ่อล่าช้าหรือบางทีช่วงจังหวะมันไม่ได้จริงๆนะครับผมอยากที่จะให้บริการกับสมาชิกได้อย่างครบถ้วนแล้วก็ที่ผ่านมาถ้าเกิดมีขาดตกบกพร่องประการใดต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังต้องการสนับสนุนช่องซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยก็สามารถส่งดาวซื้อดาวได้นะครับดูเงื่อนไขตามข้างหน้าช่อง YouTube เลยส่งดาวให้กับซินแสหมิงได้ถ้าคุณชอบในคอนเทนต์หรือคำพยากรณ์ใดๆนะครับส่วนสมาชิก วี ไอ พี ต้องขอยกเลิกไปก่อนในช่วง ปลายเดือนมกราคมตรงนี้นะครับก็เนี่ยนะครับใครที่เป็นสมาชิก วี ไอ พี ก็ขอให้ทราบนะครับว่าคุณสามารถที่จะยกเลิกได้ในช่วงปลายๆเดือนมกราคมตรงนี้แต่คอนเทนต์ต่างๆในการพยากรณ์นะครับ ความสนุกสนานสาระความรู้และความบันเทิงยังเข้มข้นเหมือนเดิมผมจะหาเวลามาไลฟ์สดให้กับ เอฟ ซี ให้กับเพื่อนสมาชิกที่น่ารักบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับยกเลิกการสมัครสมาชิก วี ไอ พี นะครับในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ ขอให้โชคดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับอ่าตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าสำหรับชาวลัคนาราศีกันนั้น นะครับดาวไปตีโกนร่วมธาตุดินอยู่ทั้งหมดนะครับนับไปนับมาก็สี่ดวงห้าดวงด้วยกัน ไล่มาตั้งแต่ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ดาวเสาร์ ดาว อังคารและก็ช่วงปลายสัปดาห์ก็จะมีดาวจันทร์เข้ามาร่วมด้วย ทีนี้ดาวที่ยังให้ความโดดเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีกันอยู่ก็ได้แก่ดาวพฤหัสที่เป็นเกษตราธิบดีเป็นปัญจมหาบุรุษโยคแล้วเล็งลัคนาราศีกันนะครับ ชาวลัคนาราศีกันนั้นในสัปดาห์หน้านะครับเป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีนะครับความรู้สึกสบายใจขึ้นในการติดต่อประสานงานต่างๆมันเป็นความคล่องตัวเป็นความรู้สึกสบายใจเป็นความรู้สึกปลอดโปร่งที่อยู่บนบริบทหรือเงื่อนไขที่ เอ่อคล้ายๆกับว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะเจรจากันมาแล้วบางส่วน นะครับดีบ้างไม่ดีบ้างเห็นพ้องต้องกันบ้างเห็นพ้องไม่ต้องกันบ้างแต่พอมาในสัปดาห์นี้การเจรจาสำฤทธิ์ผลไปในทางที่ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นการต่อรองต่างๆหรือว่าเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆก็ตาม วันจันทร์เป็นวันที่ชาวลัคนาราศีกันจะมีรายจ่ายจุกจิกค่อนข้างจะเยอะนะครับระวังในเรื่องการเงินการทองนิดนึงในวันจันทร์ วันอังคารสบายใจขึ้นแฮปปี้ขึ้นวันอังคารวันพุธวันพฤหัสสามวันนี้แหละ ที่ซินแสหมิงได้เกริ่นนำไปแล้วว่าจะมีความสำเร็จจากการติดต่อในเรื่องของงาน ไม่ว่าจะเป็นงานที่อยู่ในสายงานของคุณเองนะครับหรือว่าต้องออกไปติดต่อนอกองค์กรต่างๆก็ล้วนแล้วแต่นำพาซึ่งความสำเร็จมาให้อย่างดีแล้วก็จะมาหงุดหงิดจุกจิกใจก็คือวันศุกร์และวันเสาร์สองวันนี้มีความจุกจิกใจมีความยุ่งยากใจระวังปากเสียงความเห็นไม่ตรงกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ ใครที่ต้องพึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเขายังเกื้อหนุนเราอยู่พยายามอย่าไปทำตัวแบบให้มันมีปัญหากันนะครับพยายามทำตัวเป็นสนลู่ลม คล้อยตามกันไปผมว่าจะดีกว่าบางสิ่งบางอย่างเราต้องรู้จักเล่นเขาเรียกว่าเล่นการเมืองบ้างเหมือนกันในที่ทำงานเล่นละครบ้างเหมือนกันบางอย่างอาจจะไม่ถูกใจคุณทั้งหมดแต่ต้องทำแซงเป็นถูกใจเพื่อให้ปัญหามันไม่เกิดชาวกันก็จะเป็นดังที่ผมบอกในสัปดาห์หน้าตรงนี้นะครับโดยเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์สองวันนี้ให้ระวังการขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือความเห็นมันไปคนละทิศคนละทางกันนะครับและพอมาถึงวันอาทิตย์ก็จะสบายใจขึ้นแฮปปี้ขึ้นวันอาทิตย์เป็นวันแห่งความสบายใจสำหรับชาวลัคนาราศีกัน ส่วนในเรื่องของการเงินการทองนั้นนะครับในสัปดาห์หน้าดาวการเงินไปสัมพันธ์อยู่กับดาวหลายดวงมีรายได้เข้ามาอยู่หลายทาง แม้รายจ่ายเบี้ยบ้ายรายทางค่อนข้างจะเยอะแต่คุณก็จะสามารถ control ในเรื่องของการเงินได้อย่างดีผมยังเชื่อมั่นว่าชาวกันในสัปดาห์หน้านี้ถึงแม้ว่ารายจ่ายจะเยอะแต่คุณจะจัดสรรปันส่วนให้มันลงตัวได้อย่างดีทีเดียวนะการเงินก็จะไม่ติดขัดหรอกในสัปดาห์หน้า ส่วนในเรื่องของความรักนะครับในสัปดาห์หน้า นะชาวกันที่มีแฟนอยู่แล้วก็จะเอาอกเอาใจดูแลกันได้ดียิ่งขึ้นเอาใจใส่กันได้มากยิ่งขึ้นใครที่เป็นชาวกันและมีคนคุยอยู่จะคุยกันถูกข้อถูกคอแฮปปี้มากขึ้นหรือมีความรู้สึกห่างๆกันแต่คิดถึงนะครับนี่คือชาวลัคนาราศีกันส่วนคนที่ยังโสดเป็นไปได้ว่าจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจอาจจะมาจากโลกโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็มีความเป็นไปได้นะครับ สีที่ถูกโฉลกสำหรับชาวลัคนาราศีกันนั้นก็ยังได้แก่สีส้มสีแสดและสีโอโรสสิ่งที่ผมอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือดาวเจ้าตัวของคุณเองไปเป็นประนะครับองศาค่อนข้างจะอ่อนกำลังนิดนึงอาจจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับญาติพี่น้องอยู่บ้างหรือญาติพี่น้องมาขอความช่วยเหลือเราก็ได้ ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง LINE Official ID at masterming หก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  อย่าลืมนะครับ มีแอดด้วยนะครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน สวัสดีครับ